กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็เลยเห็นเบื้องหลังความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้เปิดร้านนะวันนี้ไม่ได้เปิดร้านวันนี้วันอาทิตย์ที่ร้านจะปิดนะครับแต่ว่าเราจะมีงานที่ค้างอีกหนึ่งคันก็คือรถ mini John Cooper Works GP คันนี้นะครับชื่อเต็มๆของเขานะฮะ mini John Cooper Works GP ปี 2020 นะครับเป็นรถ เก็บสะสมอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งในประเทศไทยคันนี้ย้ำนะฮะคันนี้เป็นคันแรกนะครับ พูดได้เต็มปากเต็มคำจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครซื้อก่อน เจ้าของคนนี้แน่นอนคันนี้เป็นคันแรกนะครับของประเทศนะครับที่ได้ แตะพื้นวิ่งจริงนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำคันนี้เป็นคันแรกจริงๆด้วยต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าตอนนี้เรามาส่งงาน ความสวยงาม จะจับให้อยู่ในภาพนี้อีกสักพักหนึ่งนะฮะ แน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นการเคลือบแก้วแบบ super coat นะครับก็จะอยู่กับที่เราค่อนข้างนานเราไม่ได้เก็บรถลูกค้าเอาไว้นะเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เรียบร้อยและ perfect ที่สุดไม่ว่าจะเป็นส่วนของการยกช่วงล่างล้างแบบไม่ถอดล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวผิวสีเนี่ย coat อย่างน้อย4รอบนะครับก็ทำให้มีความเงางามอย่างที่ท่านเห็นก่อนที่เราจะ coating เข้าไปเนี่ยก็จะมีการเตรียมผิวแบบยิ่งยวดนะครับแบบไม่ให้มีรอยเลยสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่า forged carbon นะครับเป็นวัสดุคาร์บอนแบบใยสารแบบอัดนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ลาย1ลาย2เหมือนที่เราเคยเห็นตามของแต่งนะฮะวัสดุตัวนี้ forged carbon ตัวนี้เป็น forged carbon ที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกับในของ Lamborghini นะครับซึ่ง นอกจากลายสารที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแบบแผนไม่มีเอกลักษณ์อะไรแล้วเนี่ยไอ้พวกลายสารพวกนี้นะครับจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก่อนที่เขาจะใส่เข้าไปแล้วบีบอัดด้วยแรงดันและแถมยังมีลายอยู่ใน forged carbon อีกนะครับซึ่ง คาร์บอนลายนี้จะเป็นคาร์บอนลายที่แพงมากอยู่แล้วเป็นวิธีการทำไม่ได้เกี่ยวกับลายนะลายไม่มีลายอะไรเป็นแบบแผนนะครับแต่ว่าวิธีการทำของ forged carbon เนี่ยค่อนข้างแพง เป็นเทคโนโลยีเดียวกับบน ยานอวกาศนั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่ปิดไว้ก็คือเป็นเลขของ number ของตัวรถนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นคันที่เท่าไหร่จาก 3,000 คันทั่วโลกนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับเคลือบแก้วนะครับเป็นตัว Aqua Coat Pro นะฮะ ทั้งภายนอกภายในวงนะครับสวยงามเงางามตอนนี้อยู่ในตำแหน่งนี้ถ้าอยู่ในตำแหน่ง GP นะฮะก็จะเห็นสวยงามเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็จะสวยกว่านี้นะฮะพามาดูรอบๆคันนะครับ สวยงามค่อยๆไปทีละจุดเลยนะครับสวยงามจริงๆนะฮะสำหรับ mini GP ที่ผมเข้าใจนะครับก็จะมีแต่เป็นเพียงสีเท่านั้นนะฮะปากแดงนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ GP รอบๆคันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะฮะในส่วนของนี่ครับล้อแม็ก ดุมล้อแม็กอันนี้ก็จะมีคำว่า GP อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้ก็ GP นะดูดีๆนะ จะเป็นตัวคำว่า G แล้วก็ BP อยู่ข้างล่างเป็นสัญลักษณ์ของตัวรถคันนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะสังเกตหูกระจกคันนี้ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่ารถ mini ที่ผมเคยทำหลายๆคันนะเนาะก็เป็นรถที่ค่อนข้างหูค่อนข้างใหญ่ทีเดียวหลังคากับหลังคาสีหลังคากับสีหูกระจกสีเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือจับสีดำภายในผมยังไม่ได้เปิดให้ดูเนาะอันนี้ตัวฟอสคาร์บอนเช่นกันนะครับข้างหลังนะครับเป็นตัวรีดอากาศนะครับมาจากข้างหน้ามาถึงข้างหลัง ส่วนไฟท้ายจะเป็นรูปธงอังกฤษนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังที่มีขนาดใหญ่ มากๆเลยฮะเพื่อ รับแรง downforce หรือแรงกดของอากาศนั่นเองนะฮะ นี่จะมีคำว่า GP อยู่นะครับรายละเอียดเล็กน้อยแม้กระทั่งตรงนี้ยังมีเลยนะฮะนี่ตรงนี้เป็นยางนะฮะ ตรงนี้เป็นขอบยางเล็กๆน้อยๆนะซึ่งปกติเนี่ยคือตัวสปอยเลอร์ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับยังมีขอบยางตัวนี้เพื่อแบบมี ไล่อากาศอีกนิดนึงนะครับข้างในด้านในเป็นสีแดง สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เคลือบแก้วลำบากเหมือนกันนะกว่าจะล้วงมือเข้าไปได้สี่รอบเนี่ย นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับข้างหลัง สังเกตความเป็น GP ของเขานะครับ mini ป้าย mini จะแบบสีดำกลมกลืนไปกับชิ้นส่วนของตัวรถนะฮะเพื่อให้เขาว่า GP ได้เด่นกว่านะครับ GP อีกหนึ่งอันนะฮะเท่าที่นับนะครับ GP มีทั้งหมด 3-4 จุดแล้วนะ 1 2 3 4 จุดแล้วที่เห็นนะครับ นี่ครับ ฝาถังน้ำมันนะครับเปิดได้โดยอิสระ ข้างในก็จะเติมนี่ครับอย่างที่ท่านเห็นนะ เบนซิน 98 ขึ้นไปนะครับ E15 ก็ได้ E10 ก็ได้นะครับ แล้วเรามี E20 นี่ในอีกส่วนหนึ่งนะฮะเวลาความเป็น GP ขึ้นมานะครับก็จะมีในส่วนของ ถ้าเราเปิดประตูเนี่ยแล้วผมต้องพุ่งเข้าไปที่ตัวไมค์นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะพุ่งพร้อมๆไป นะครับมันจะมีความเป็น GP อีกอันหนึ่งตรงนี้ เอาขึ้นสิลูกปึ๊บนี่ฮะ จะมีตัวคำว่า GP ขึ้นมานะฮะปกติจะเป็นคำว่า GP ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะฮะตรงนี้นะฮะจะมีคำว่า GP ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้จะมี GP นะฮะ แล้วก็ในส่วนของพรม อันนี้ผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะจะเห็นในส่วนของคำว่า GP อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ข้างหลังจะมี นี่ฮะ คาน นั่งได้เพียง2คนนะฮะสำหรับรถ mini GP รุ่นนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียว จะบอกว่าพามาส่งงานหรือพามาโชว์รถก็ไม่รู้นะครับ คือด้วยความเงาที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับก็คือภายนอกภายในกระจกเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กนะครับ ตัวผิวสีเนี่ย4รอบนะครับ มีความเงางามในระดับ high-end มากๆเลยทีเดียวนะฮะไม่อยากจับไม่อยากต้องกันแล้วทีเดียว ความเงาอย่างนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกคันนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีรอยเล็กน้อยๆนะไม่ต้องตกใจเราทำได้หมดนะครับ เพื่อให้ผิวเนี่ยออกมาได้ดีที่สุดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะต้องขอลาและส่งรถ คันนี้กันก่อนนะพรุ่งนี้เราไปส่งรถกันช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ มีเวลาให้เราทำได้เยอะขนาดนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ